ราชาเซียนนักฆ่าแห่งนคร มู่เฟินอดทนไว้ก่อนนะ อย่าหลับนะ ฉันจะพานายกลับบ้านเอง พี่หาว ได้ตายเพื่อนาย ได้เป็นพี่น้องกับนาย ชาติหน้าเรามาเป็นพี่น้องกันอีกนะ ฝากดูแลพี่สาวของฉันด้วย มู่เฟิง ความแค้นเมื่อ10 ปีก่อน ฉันจะให้พวกแกได้ชดใช้
นายท่านพวกแมลงในนรกเลือดมันก่อความรำคาญให้ท่านเหรอครับ
หนึ่งในผู้นำอาณาจักรแห่งความมืด ราชาคลั่ง จิงหาว
แล้วผมจะไปสั่งให้คนกำจัดเดี๋ยวนี้
วิญญาณกระหายสงคราม อิมนิว ไม่ต้อง
เป็นไปได้ยังไง ราชาคลั่งงั้นเหรอ ข้อมูลผิดพลาดราชาคลั่งอยู่ที่นี่ รีบหนีเร็วต่อหน้าราชาคลั่งไม่มีทางต่อกรได้แน่
พวกเรามาไม่ทันการต้องรบกวนถึงนายท่าน ขอนายท่านโปรดอภัยให้ด้วย อินนี่หายไปลูกกระจอกของหลงเยียนก็มาอยู่ที่นี่ เฮ้อ ถ้ายังไม่กลับไปใครบ้างคนคงคิดว่าฉันตายไปแล้วจริงๆ กลับหลงเทียนเดี๋ยวนี้เลย ครับ เที่ยวบิน B720 จากอิงจี้เดินทางไปยังเมืองเทียงหลานกำลังจะขึ้นบินขอให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย เที่ยวบินนี้จะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง เที่ยวบินนี้จะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง เซียงกงอินเตอร์เนชั่นยินดีให้บริการค่ะ ถึงจะได้ของที่องค์กรต้องการมาก็เถอะ แต่ใครกันนะ ถึงกับทำให้นรก ไม่เป็นไรน่าหลิงสวน นี่ฉันอยู่ทั้งคน นายอ่ะนะ เฮ้ยแกที่ใส่แว่นดำอ่ะ ไปนั่งข้างหลังโน่นไป ตรงนี้ฉันนั่ง ฟ้านปิน อย่าก่อเรื่อง ไปซะ เฮ้ย รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ไม่อยากมีจมูกแปะไว้บนหน้าแล้วหรือไง จากสตาร์ดัสไหม ฉันน่ะเป็น หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้พวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีเถอะ รอถึงเทียนหลานเมื่อไหร่ ฉันจะทำให้แกต้องคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิต เที่ยวบิน B720 จากอิงจี้เดินทางไปยังหลงเหยียนกำลังจะนำเครื่องลง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านตรวจสอบสิ่งของสัมภาระ เซียงกงอินเตอร์เนชั่นยินดีให้บริการค่ะ ประเทศหลงเหยียน เมืองเทียนหลาน สนามบินเซียงกง เฮ้อ เครื่องลงมาแล้วก็หนีเลย กล้ามีเรื่องกับฉัน อย่าคิดว่าจะหนีรอดไปได้ ลิงสวน ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระ เธอเอาของกลับไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน อ้าวเหรอ ก็ได้ ไว้เจอกันนะ อืม ยินดีต้อนรับครับ หลงเยียน ฉันกลับมาแล้ว